ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ต่อข้อ สามสิบสาม กันครับ มาเจอกันเลย ข้อ สามสิบสาม นะครับ มาถึง the computer แล้วก็ dash dash แล้วก็จุด แล้วก็ dash dash แล้วก็ turn it on นะครับ มากันเลยดีกว่านะครับ ดูจากประโยคนะครับ ก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่นะครับ ดูจากข้อโจทย์แล้ว แต่ว่าถ้าเรามาดูตรงเอ่อตรง choice นะครับ น้องก็จะเห็นนะครับว่าเราได้เจออะไรสักอย่างหนึงนะครับ มี is broken นะครับ is broke นะครับ แล้วก็มี don't แล้วก็ let นะครับ โอเคครับ การที่คุณมีตัวเลือกมี verb to be ขึ้นอย่างนำหน้าอย่างเงี้ยแล้วค่อยตามด้วย verb หลักแบบเนี้ยแสดงว่าประโยคนี้ครับอยู่ในรูปแบบของ passive voice นะครับอยู่ในรูปของ passive voice นะครับ passive voice นี่โอเค ตอนนี้ก็คือคุณมีตัวเลือกแค่ สอง ตัวเลือกเท่านั้นนะครับ ก็คือคุณจะมันพังแล้วนะครับ ก็คือ is broken หรือ is broke มาดูนะครับ ถ้าจำกันได้ passive voice basic หลักๆของพี่แกคือเป็นอะไรครับ เป็น be บวก verb สาม ใช่ไหมเอ่ย อันไหนเป็น verb สาม ครับ broken กับ broke ต้อง broken ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ C และ D ถูกตัดทิ้งก่อนเลยนะครับ มันจะมีอันนี้เลย เพราะนั้นแหละ is broken อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนสาเหตุที่ทำไมพี่ไม่ใช้เป็น is being broken นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เพราะว่าตอนที่มันพังเนี่ย การพังของมันเนี่ยมันไม่ได้ค่อยๆพังนะครับ เวลาคอมพิวเตอร์พังเนี่ย มันไม่ได้พังแบบเหมือนกับตึกกำลังพัง อันอันอันนั้น is breaking แบบว่า the wall is breaking อันเนี้ยแบบกำแพงกำลังเห็นเห็นรอยแล้วแล้วรอยมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยกำแพงเป็นรอยรอยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอาจจะบอกว่า the wall is breaking ได้ หรือเราเห็นตึกที่แม่งโงนเงียนเออ the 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 building is breaking down อะไรแบบนี้ใช้ได้ แต่พวกคอมพังเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ดีพังเลย ซึ่งพังในที่นี้เนี่ย มันจะออกไปในแนวการอธิบายมากกว่า เพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ is being broken แล้วครับ เพราะการพังมันพังแค่จุดเดียว มันพังจุดเดียวมันไม่ได้เป็นช่วงเวลา ไม่ได้เป็นช่วงเวลานานพอที่เราสามารถใช้ ing ได้ เพราะฉะนั้นนะครับเราจึงใช้ใช้แค่ present simple พอ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งการที่คุณใช้แบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมีการสื่ออีกนิดนึง มันมีความหมายแฝงอีกนิดนึงนะครับ ถ้ายังจำกันได้ถ้าน้องไปดู ถ้าจำกันได้รู้สึกจะข้อไหนวะนะครับพี่ขอ หาข้อแป๊บหนึ่ง รู้สึกจะเป็น ข้อสักข้อหนึ่งข้อยี่สิบกว่าเนี่ยแหละครับ ซึ่ง ช่างมาเถอะพี่จำไม่ได้แหละ แต่ว่า ข้อ ยี่สิบ นะครับ ถ้ายังน้องกันจำไม่ได้ตอนข้อ ยี่สิบ นะครับ ที่มี the office is the office is being renovated นะครับ ถ้าสมมุติน้องใช้คำว่า is renovated เนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์สูงมากครับว่า ห้องมันปรับปรุงเสร็จแล้ว นะครับ มันแปลว่าถูกปรับปรุงแล้วอ่ะ มันเป็นความเป็นจริง ความเป็นจริงว่าถูกปรับปรุงแล้วอ่ะ มันเกิดขึ้นตั้งแต่นับตั้งแต่เวลาที่มันปรับปรุงแล้วจะเป็นอย่างนี้ต่อไปทั่วเป็นเรื่องที่เป็นทั่วไป นะครับ อันนี้คือ is อันนี้ก็เหมือนครับ the computer is broken ก็เหมือนกันก็คือ มันเป็นความเป็นจริงว่ามันพังแล้ว และจะเป็นความเป็นจริงต่อไป อะไรแบบนี้นะครับ พี่ถึงไม่ใช้ the computer is being broken นะครับ เพราะมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ นะครับ ไม่ได้พูดถึงณขณะนั้น เราไม่ได้ต้องการสื่อว่าณขณะ นั้นแล้วก็ อย่างข้อนั้นเนี่ย ถ้าสมมติเราไม่ต้องการสื่อว่าณขณะนั้น ไม่ได้สื่อแบบว่าเราเข้าไปตอนนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย จริงๆ เราก็ใช้ is renovated ธรรมดาก็ได้ หรือ has been renovated ก็ได้ แต่ว่า ไอ้ข้อนั้นเนี่ย มันดันชัดเจนแล้วว่าตอนต้องเข้าไม่ได้ มันก็เลยมีข้อเดียว แต่ข้อเนี้ยเราไม่ได้ใส่ใจ นะครับ ถามว่าทำไมไม่ใส่ใจ มาดูข้อต่อไป turn it on นะครับ ตอนนี้คุณมี don't และ let ครับ ซึ่งความหมายแตกต่างกันชัดเจน เมื่อกี้นิดหน่อยแผ่นดินไหว ไม่ใช่ ไม่ใช่แผ่นดินไหว มือ มือไปโดนโต๊ะ ถ้าใช้ don't จะหมายความว่าห้าม ถ้าใช้ let แปลว่ามาทำกันเถอะ ถ้าคอมพังแล้วควรจะ turn turn it on แปลว่าเปิดมันครับ ควรจะเปิดมันถ้าคอมพัง ไม่ควรครับ ก็เหลือข้อเดียวจริงๆนะครับ ข้อ A ครับ ซึ่งการที่บอกว่าอย่าเปิดมันนะเนี่ย มันเป็นประโยคคำสั่ง imperative ซึ่งมันก็สามารถใช้ได้ตลอด ไม่จำเป็นต้องเฉพาะตอนนี้ หรือสามารถเป็นได้ทั้งในอดีตอย่างน้อยหลังคอมพัง หรือในอนาคตจนกว่าคอมจะซ่อมเสร็จก็ได้ มันไม่จำเป็นที่ต้องณขณะเดียวนั้น นะครับ มันไม่เหมือนกับข้อ ยี่สิบ ที่พูดถึงไป ที่ตอนนั้น มัน สื่อชัดเจนว่า คือตอนนั้นต้องการสื่อว่า ขอเอา tense ที่สื่อชัดเจนว่าตอนนั้นเราเข้าห้องไม่ได้ แต่เนี้ยมัน อันเนี้ยมัน ไม่นั่นอยู่แล้ว มันชัดเจนอยู่แล้ว แล้วแถมแล้วอีกอย่างคือมันมีแค่ tense เดียวให้เลือกด้วย <laughs> มันมี tense เดียวให้เลือกด้วย นะครับ ก็ต้องดูความแตกต่างครับ เพราะบางทีเนี่ยเราเห็นเราเห็นแค่ประโยคอะ เราเห็นแค่ตัวประโยคเนี่ยมันอาจจะดูงงๆ แต่ถ้าเราลองดูบริบท เราอาจจะเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมเขาใช้ tense นั้นนะครับ ถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากไหมมันเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าเรื่อง tense เนี่ย ประเทศไทยเราไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามทำความเข้าใจมันเรื่อยๆ บางทีมันก็เป็นเรื่องเล็กๆย่อยๆที่บางทีก็อะลุ่มอล่วยกันได้ ก็ต้องดูกรณีไป นะครับ โอเคครับ จบไปสำหรับข้อนี้ครับ